อืมอืม อ่าน นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงทุกคน บอกแล้ว เฮ้ยสวยๆเลยนะ ต้มใส่ผักอีตูใส่ อันนี้หอมๆเนี่ยโอ้อย่างแซ่บเลยนะทุกคน อืม นั่นน่ะนั่นไงนั่นไงบอกแล้วไม้ที่ห้าทุกคน <laughs> ไม้ที่ห้านะทุกคน ก็สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้มาที่หมายปากแพรกนะครับ เช้าๆเลยมันสัก หกโมงได้แล้วมั้ง ตอนนี้ วันนั้นตรงนี้ปลาขึ้นดีนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่า หมายต้นตาลวิวเดี๋ยวผมจะไล่ตีแถวๆนี้ไปถึงนู้นเลย มันจะมีหรือเปล่า ถ้ามันจะมีมันจะมีตามโค้งน้ำ ย้ายหมายย้ายหมายเมื่อกี้นี่หมายอย่างสวยเลย เขาน่าจะมาไล่กุ้งนะ ไปครับ โอ้นก นกเป็ดน้ำ นกกาดำ หมายแรกหมายแรก เอ้ยเอ้ยเหมือนมีอาการมีอาการ มีอาการมีอาการอะไรเอ่ย มีอาการอยู่นะทุกคน เฮ้ย ยังไงยังไง ถ้ามีฝูงปลาเล็กปลาน้อยนี่ ปลาช่อนกับปลาชะโดยังไงก็มีนี่ บรรยากาศสวยสวยโซนนี้ ชอบมากเลยผมชอบโซนนี้แหละ แต่ก่อนผมก็มากางเต็นท์ตรงนี้แหละ ต้นตาลวิวนี่แหละ มีไฟฟ้าให้ด้วยนะ มีไฟฟ้ามีห้องน้ำ อุ๊ย เกือบแล้วทุกคนโอ้โห มีตัวครับมีตัว โอ้อย่างใหญ่เลย ดูซ้ำไปนี่จะกัดไหมผมว่าไม่กัดนะถ้าซ้ำไปอีกรอบนึงเนี่ย เพราะว่าปลาโซนนี่ไม่ ตีซ้ำไปยังไงก็ไม่กัด อยู่ตรงนั้นก็เหมือนกัน หลายครั้งแล้ว ซ้ำอยู่แต่ไม่โดนนะ โอ้อะไรวะ กัด สองทีแล้ว ครั้งนี้ไม่พลาดนะน้องนะ โยนไปโดนหลังคาเขา มีคนอยู่นั้นไหมไม่รู้ ขอโทษเขาแล้วกันนะครับขอโทษนะครับ ไม่กัดแล้ว กัดสองครั้งหายเลย นี่แหละจังหวะนี้แหละไม่พลาดแน่ นะ จังหวะนี้แหละไม่พลาดแน่ เฮ้ยอะไรของมันวะ ไม่เอาแล้วปลาตัวนี้ กุญแจรถก็ไม่ได้ถอดมาด้วยนะผมอะ กุญแจรถก็เสียบอยู่รถนั่นแหละ เราจะดูหมายนี่นะ เนี่ยคลองเนี่ย ยังไงมีตัวอยู่ นะครับทุกคน ไม้แรกก็จมโคลนเลย พวกปลาช่อนปลาอะไรที่มันค้างบ่อ ดูดิมันจะกัดไหมเนี่ย นี่ นั่นไงทุกคน บอกแล้วเนี่ย พวกปลาช่อนปลาอะไรที่มันค้างบ่ออ่ะ เนี่ย โอ้โห เนี่ยผมคุมจะเอามันอยู่หลายรอบแล้วนะผมคุมอยู่ผมกำลัง พยายามอยู่เนี่ย อืม มา อย่าขยับสิ นี่ครับแล้วเรามา ตกพวกปลาช่อนหรือใช้กระดี่หรืออะไรพวกเหยื่อหรือพวก ดวงเบ็ดหลายๆทางเนี้ย อย่าใช้มือโดยตรงนะครับ โอเคแหละเราอาจจะ ชินละเหมือนกับการใช้มือปลดเหยื่อ แต่มันอันตรายนะทุกคน ถ้ามันถ้าจังหวะที่ปลามันสะบัดอ่ะ มันจะเข้ามือเราเลยนะ ขณะที่เราเปลี่ยนเหยื่อเนี่ยยังเข้าเลยอย่างไวเลย อุปกรณ์ต้องพร้อมนิดนึงนะ โอเค สวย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  อันนี้ก่อน ยังไงก็มีตัวอีกอะ เนี่ยยังไงก็มีตัว หัวกบกระโดดตีตอนแรกมันมันกัดไม่โดน ยังไงอ่ะเนี่ยนักประดาน้ำอ่ะก็ดีเนี่ย ลงไปลากคอถึงในน้ำเลยอ่ะ ถ้าปลาไม่กบเอย ถ้าปลาไม่กินกบกระโดดหรือกบอะไรก็ตามที่มันไม่กินอ่ะ ถ้าบ่อหรือหมายโล่งๆเนี่ยผมใช้กระดี่ตลอดแหละ โมโมโหกับมันอืม ตัวใหญ่ยังมีอยู่ผมว่า ยังไงเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยน้ำกระเพื่อมอยู่ตรงเนี้ย มันฟองฟองอากาศที่มัน ขึ้นตามผิวน้ำก็ตีไปตรงนั้นมันจะอยู่แถวๆนั้นแหละ เกือบโดนอ่ะโดนแน่เมื่อกี้ มีตัวนะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่โดนเพราะกิ่งไม้ มีอยู่นะมีคู่อยู่ ลมก็เริ่มมาแล้ว ถ้าลมมาเนี่ยผมจะเอาบ่อนี่แหละยังไงมันก็ไม่มีลม ทุกคน นั่นไง บอกแล้ว สอง สองแต้มแล้วทุกคนเนี่ย นั่นไงนั่นไง มันอยู่ตรงนี้ เนี่ย ปลามันเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มีอาการไงมันล่อผมไงทุกคน มันล่อผมไง เนี่ย เฮ้ยสวยๆเลยนะ ต้มใส่ผักอีตูใส่ อันนี้หอมๆนี่โอ้อย่างแซ่บเลยนะทุกคน ไม่มีถุงใส่เลยว่ะ ถุงอะไรเนี่ย นี่ สองแต้มครับ สองแต้มครับไซส์สวยๆครับ มาทุกคน มันมีตัวใหญ่อยู่เนี่ย นี่แหละจังหวะนี้แหละน่าโดนมากเลย อืมไม่ใช่ไม่ใช่ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละใส่เลยปัวเลย ได้อะไรมาวะ ยาก สักตัวหน่อยเนี่ยบ่อเนี้ย คือถ้าผมไม่เอาวันนี้ให้มัน เนี่ย วันต่อไปก็คือมันจะน้ำมันจะแห้งแล้วนะ หลังแพก็ลมแล้ว มันตีต่อไม่ได้แล้วครับทุกคนเพราะว่ามันลมแล้ว ถ้าจะเอาก็คือเอาตรงนี้เลย ดูว่าจะมีตัวไหมเนี่ย สักสามตัวไปเลย มีอาการอยู่นะ คือตัวยังใหญ่เลยอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันตามมา เนี่ย ตามมาทุกคน ผมจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งตี เพราะว่ามันตามมา มันมาขึ้นหน้าผมอ่ะ มันต้องไปตีฝั่งนู้น ฝั่งนี้น่าจะมีปลาแต่ไม่มี ปลาไม่ขึ้นเลยฝั่งน้ำมัน เขียวแล้ว มาเปลี่ยนฝั่งดู มันต้องจ้าซะเหลือเกิน อย่างน้อยบัดนี้ เศษผ้า นั่นนั่นนะ ไปขึ้นอยู่ฝั่งนู้นแล้ว โอเค โดน โดนครับโดนครับทุกคน โดน โดนนี่ไง บอกแล้ว โดน <laughs> ตัวเล็กมากเลย <laughs> โอ้ยตัวสองนิ้วนี่แหละ เล็กเนี่ยปล่อยมันฝั่งนี้ดีกว่า ปล่อยมันฝั่งนี้ ปล่อยแล้วปล่อยฝั่งนี้ มันจะไป กินฝั่งโน้นอีก ไม่มีตัวแล้วมันจะไปแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ทุ่น <laughs> ก้อนหินอย่างใหญ่เลย อือหือเข้าปมซะด้วยกลับเลย สามตะขอติดหมดเลย นี่ บอกแล้วนี่ของดีเนี่ย ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ TikTok ผมมีนะทุกคน <coughs> ขายของซะแล้ว ใช่แล้ว มันจะเป็นลูกคอก ไปทุกคนเดินกลับ เดินกลับก็ตีกลับไปด้วย จะไม่เสียโอกาส แต่ว่าหลังแพเนี่ยโดนผมแน่ ขากลับนี่แหละ อู้เห็นไหมเห็นไหมทุกคน นั่นน่ะ คอกอะหรือเปล่าอะ เห็นไหม โอ้โหอย่างใหญ่เลย เนี่ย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  เห็นไหม โอ้คอกอะไรวะ คอกอะไรวะนั่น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 ขึ้นแล้ว ไม่รู้อะตีใส่ไว้ก่อน มันโดนทุกคนโดนโดนคอกอะไรไม่รู้ คอกจะโดนหรือเปล่า เฮ้ยหลุด หลุดเลยทุกคน หลุด ตีแบบนู่นนู่นนู่นขึ้นแล้วนู่น แล้วตี ดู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 คอกใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยดูข้างล่างหรือเปล่า เข้าวง ดู โอ้ตัวเล็ก ตัวเล็ก เรียกตัวเล็กมา อืม เท่ากันนั่นแหละ ตัวเท่าๆกันแหละกับตัวเมื่อกี้ ปล่อยนะ ไป โอ้เห็นไหม เนี่ยมันได้ปลาน้อยด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ยลูกปลาเนี่ย นี่ก็ชะโดเนี่ย หมดแล้วทุกคน ปลาเนี่ยถ้าเจอฝูงนี้เข้าไปอ่ะ เป็นพันๆตัวนู่นอ่ะ ไป โอ้โห อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับฝั่งปากแพรก หมดแน่ปลาผมว่า แก๊งนี้ทั้งแก๊งเนี่ยเป็นพันตัว ทุกคน เนี่ยผม จะเดินกลับไปหารถแล้วนะผมมาเจอฝูงพอดี คือมันไล่อยู่ตรงนี้วูบ คลื่นน้ำมันอย่างใหญ่เลยเอา เอาขอหมายเดิมอีกครั้งหนึ่งดิ สัมสิกินปลาเนี่ยมันไม่ยากหรอก มันนอนปวดหัวอยู่ในน้ำมันก็โดดขึ้นมากัดนะปลาเนี่ย แล้วมันเจอกระดี่ผมอ่ะ ผมจะเอาบ่อตัวนี้สักสามตัวเนี่ย เอาสามไม้เอาสามไม้เนี่ยผมกลับเลยมันจะไปตีหลังแพ นี่ไม้ที่หนึ่งไปแล้ว ไม้ที่หนึ่งแล้วนะ ไม้ที่สอง นี่สอง มันไม่ออกอาการก็วัด เอ็น ไม้ที่สามไป กลับแล้วกลับแล้วจริงๆนะเนี่ย จะเดินไปรถแล้ว โอ้ นี่นี่นี่ขึ้นแล้ว ขออีกสักไม้หน่อยนะ ไม้ที่สามไปแล้วนี่ไม้ที่สี่ หู อะไรวะน่ะ เหมือนมันตามนะทุกคน ไม้ที่ห้า อืม นั่นน่ะนั่นไงนั่นไงบอกแล้วไม้ที่ห้าทุกคน <laughs> ไม้ที่ห้านะทุกคน <laughs> ไม้ที่ห้าครับไม้ที่ห้า หมายถึงว่าผมบอกว่าผมขอสามไม้ใช่ไหม ผมผมตีเพลินไปห้าไม้อ่ะเนี่ย นี่ไงสองตัว โหเต็มคำครับทุกคน แบบนี้เต็มคำเลย นี่ไง โหใสสวยครับทุกคน ใสสวยใสสวย สามนิ้วได้ไหม สองนิ้วสองนิ้วสามนิ้วนั่นแหละ คือผมไม่ได้มีอะไรมาใส่ปลาเลยนะ ผมเกี่ยว gripper แล้วเกี่ยวที่หูกางเกงอีกทีนึงอ่ะ อุ้ย หน้าทิ่มเลย เกี่ยวที่หูกางเกงอีกทีนึงอ่ะ หูกางเกงผมเนี่ย ไปทุกคน กลับกันดีกว่า นี่ครับปลา สามตัวปลาสามตัว นู่นรถผมนู่น เดินมาเป็นโล เดินตีมาเรื่อยๆ ก็ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่าน นี่ก็ได้เป็นเวลาจะกลับแล้ว นะครับ สายแล้วแดดออกแล้วน่าจะมาสักแปดโมงแล้วมั้ง ไม่ได้ดูนาฬิกาเลย ผลงานที่ได้ นี่ ลอก ได้ว่า พี อาร์ ร้อยคัน เวทแปดสิบหกนะครับ คันยังอ่อนเลยสายสายเบอร์หนึ่งช็อคช็อคยี่สิบปอนด์นะครับ ก็ พอได้แกงครับเช้านี้ เช้าผมไปลงหมายหมายนู้นนะ คนเขามาไล่กุ้งครับ คือมันจะมีพวก สวิงใหญ่ๆนิดนึงอ่ะไล่ตอนเขามุมเขาอะไรเขาไปหาตักกุ้งอ่ะ หมายนั้นหมายสวยเลยหมายผม มาตกวันนั้นก็เกือบจะได้เหมือนกันหมายสวยเลย ทีนี้ก็ออกมาหมายเพราะว่าหมายมันแตกแล้ว เขามาหาไล่กุ้งกัน ไปครับทุกคนกลับบ้านครับจบคลิปครับวันนี้ ขอบคุณครับ